แต้วณฐพรอวดหุ่นแซ่บซิกแพคแน่นทำชาวเน็ตเถียงกันเดือด มองผอมแบบแปลกๆ ดราม่าอีกแล้วสำหรับแต้วณฐพรอวดหุ่นแซ่บซิกแพคแน่นเห็นกล้ามเนื้อทำชาวเน็ตถกเถียงกันเดือด มองผอมแบบแปลกๆ ดูไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน ถึงแม้ที่ผ่านมานางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์จะเจอกระแสดราม่าถาโถมอย่างหนัก ตั้งแต่เปิดตัวคบหากับแฟนหนุ่มไฮโซ ไฮโซณัยประณัย ทั้งโพสต์ภาพคู่คล้ายกับอดีตแฟนเก่าไฮโซณัย วุ้นเส้น และภาพนุ่งชุดบิกินี่ที่ถูกเทียบกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา แต่เธอ no สน no care พร้อมเปิดตัวไลฟ์สไตล์ของตนเองที่ชื่นชอบการเต้น การออกกำลังกายและการแต่งตัวแนวเซ็กซี่แบบรัวๆ ล่าสุดแต้วโพสต์ภาพสุดแซ่บในชุดออกกำลังกายอวดหุ่นเพรียว ที่เธอขยันมุ่งมั่นปั้นหุ่นให้รีดไขมัน แถมยังโชว์ซิกแพคแน่นๆ ที่เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบลอนโดดเด่นอย่างชัดเจน ทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลัง ด้านขาและแขนของแต้วไม่พูดถึง เพราะเป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะมีแขนและขาเล็กแบบเธอบ้าง ทำเอาคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความมุ่งมั่นของแต้วที่ขยันตื่นเช้ามืดมาออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่วายก็ยังมีกระแสดราม่าถาโถมเข้ามา เนื่องจากชาวเน็ตบางส่วนก็ยังมองว่าหุ่นของแต้วดูผอมแบบแปลกๆ ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งหุ่นคล้ายกับเด็กไม่มีสะโพกเลย แถมมีดราม่าที่แฟนคลับเข้าไปถกเถียงถึงประเด็นดังกล่าว ในคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาแสดงความเห็นว่าผอมเกินไม่สวย ทำเอาแฟนคลับชาวเน็ตรายหนึ่งเกิดความไม่พอใจเข้าไปคอมเมนต์ติติงว่าทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์เขาด้วย เพราะไม่ชอบหรอ หรือเขาตกเป็นเหยื่อบูลลี่ของคุณแล้ว คุณไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเขาเจอเรื่องอะไรมาบ้าง การที่คุณมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มันดีไหม ลองย้อนถามตัวเอง ถามตัวคุณเอง ถ้าคุณลงรูปแล้วมีคนบอกว่าไม่สวยไม่ชอบต่างๆนานาคุณจะรู้สึกยังไง โดยตอนนี้สังคมไทยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเป็นเรื่องปกติ อยากให้เปลี่ยนมุมมอง เพราะว่าการบูลลี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ ฝากไว้ให้คิด คือมันเป็นเรื่องจริงในสังคมไทยนะคะ คือไม่ใช่ว่าในสังคมไทยค่ะ ในทุกๆสังคมทุกๆชนชั้น มันมีการบูลลี่แบ่งแยกโน่นนี่นั่น ก็ไม่เข้าใจว่าจะไปบูลลี่เขาทำไม คือถ้าคนที่จะไปบูลลี่คนอื่นน่ะ คุณต้องย้อนกลับมาดูตัวคุณเองว่าคุณดีแค่ไหนกันเชียว ถึงจะไปบูลลี่คนอื่นได้ จริงๆอ่ะทุกคนก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกัน รักกันไว้ดีกว่าค่ะ คือเราก็ไม่รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักเรา เขาแสดงผลงานให้เราดู เราก็ชื่นชมและดู หัวเราะยิ้มแย้มไปกับเขาอะไรแบบนี้ก็พอแล้ว เขาออกกำลังกายฟิตหุ่นมันก็คือความชอบของเขาอะค่ะ จะไปบูร่งบูลลี่ว่าผอมเกินไปนะไม่สวยอะตูดแบนโน่นนี่นั่น คุณมองตัวคุณเองก่อนค่ะว่าคุณหุ่นนางแบบแค่ไหน แอดอยากเห็นคนที่โพสต์บูลลี่ว่าแต้วเหลือเกินอะว่าเขาจะหุ่นเซ็กซี่ perfect so perfect แค่ไหน พูดละขึ้นค่ะเรื่องบูลลี่เนี่ยขึ้นขึ้นจริงๆค่ะ คือแอดมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าเขารูปร่างตัวอ้วนนิดนึง แต่เขาจะโดนมักจะโดนบูลลี่เวลากินอะไรโน่นนี่นั่นก็จะถูกด่าถูกว่าถูกแบบอ้ายกินอีกแล้วไม่ไม่กลัวหุ่นตัวเองโน่นนี่นั่นเลยเหรอไม่รักษาตัวเองเลยนะโน่นนี่นั่นค่ะ จนเพื่อนคนนี้เขาก็มาร้องไห้กับแอดถึงขั้นว่าจะฆ่าตัวตายเลยนะคะ คือแอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยายคนนั้นถึงพูดอะไรขนาดนั้น ทั้งๆที่ตัวเขาก็เตี้ยม่อต้อเหลือเกิน แล้วก็ผอมกระหล่องแบบเหมือนไม่มีอะไรจะกินเนี่ยแอดก็ไม่อยากจะว่าอะไรเขาเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นบูลลี่กับเขา แต่เขาก็ควรมองตัวเองก่อนไหมว่าก่อนที่จะพูดคนอื่นว่าเอ้ยตัวเอง perfect มากขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้าตัวเอง perfect จริงๆอ่ะตัวเองก็น่าจะมาพูดกับ เอ่อเพื่อนของแอดนะว่าพูดพูดดีๆอะไรแบบเนี้ยว่าเฮ้ยรักษาสุขภาพ อืมบ้างนะกินเยอะอาจจะเอ่ออาจจะโน่นนี่นั่นไม่ดีก็ว่าไปไม่ใช่ว่ามาพูดถึงหุ่นเขาว่าอ้ายอ้วนช้างน้ำเอ่ออ้วนจะเยอะขนาดนี้แล้วกินซะเอ่อไม่คิดจะให้คนอื่นกินมั่งเลยเหรอคือมันก็ไม่ควรไหมอะคะ อืม นานาจิตตังอะค่ะแต่ว่าอย่าไปบูลลี่คนอื่นเลยค่ะถ้าตัวเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นฝากไว้เนาะรักกันดีกว่า